อาจารย์มองว่าอะไรทำให้รัสเซียที่ตอนแรกเหมือนจะคัดค้านไม่ยอมให้สองประเทศคือฟินแลนด์กับสวีเดนเข้าเป็นสมาชิกนาโต้แต่มาล่าสุดตอนนี้เหมือนไม่ได้คัดค้านแล้วเกิดจากอะไรครับ
ครับก็จริงๆก็คือช่วงแรกที่มีการคัดค้านก็เป็นลักษณะของการป้องปรามนะครับเป็นการขู่อะไรฮะว่าไม่ไม่อยากให้ทั้งฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนเนี่ยเข้าเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้เพราะว่าจะส่งผลต่อความมั่นคงของรัสเซียนะครับแต่ว่าพอเวลามันผ่านไปแล้วเนี่ยทั้งสองประเทศมีความมุ่งมั่นว่าอย่างไงก็ต้องเข้าให้ได้เนี่ยรัสเซียเองก็คงทำอะไรได้ไม่มากนะครับเพราะว่าจะใช้กำลังไปบังคับก็ไม่ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยสถานการณ์ในยูเครนเองก็ยังไม่ชัดเจนอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเปิดศึกหลายด้านเนี่ยก็ไม่ได้เป็นผลดีกับรัสเซียรัสเซียก็เลยมองว่าอาจจะต้องปล่อยไปก่อนแล้วก็ เป็นไปตามที่ทางฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนต้องการนะครับ
ครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นผู้นำของรัสเซียตลอดจนรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียให้สัมภาษณ์คล้ายๆกันไม่ได้คัดค้านก็จริงแต่ก็มีเงื่อนไขผนวกมาอาจารย์ฮะเงื่อนไขที่ว่าก็คือฟินแลนด์กับสวีเดนต้องไม่มีการตั้งฐานทัพของนาโต้ตลอดจนโครงสร้างพื้นฐานทางการทหารด้วยอันนี้มีความหมายว่ายังไงครับอาจารย์
ความหมายที่หมายถึงก็คือในส่วนของเรื่องของการตั้ง จุดที่เป็นยุทธวิธีทางการทหารมาปิดล้อมรัสเซียนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็คือเหตุผลเดียวกับแรกๆตอนที่ยูเครนต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้แล้วก็จะมีการตั้งขีปนาวุธบริเวณพรมแดนรัสเซียเนี่ยก็เป็นเงื่อนไขคล้ายๆกันที่กำหนดให้ทั้งสวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์ห้ามทำเพราะว่ารัสเซียมองว่ามันมันขัดต่อความมั่นคงแล้วก็ทำให้รัสเซียเนี่ยไม่สบายใจซึ่งถามว่าเหตุการณ์จริงจริงจะเกิดขึ้นไหมเนี่ยผมคิดว่าก็อาจจะเป็นไปได้เพราะจริงๆแล้วถ้าเรามองในกลุ่มประเทศบอลติกเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลิทัวเนียและเอสโตเนียเนี่ยก็มีพวกระบบป้องกันขีปนาขีปนาวุธต่อต้านรัสเซียอยู่แล้วด้วยซะด้วยซ้ำนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ผมมองว่าในระยะยาวเนี่ย อาจจะมีการตอบโต้บ้างจากรัสเซียเมื่อสถานการณ์ยูเครนดีขึ้นแต่ในช่วงนี้ผมคิดว่ารัสเซียคงไม่ได้ทำอะไรมากก็คือเป็นลักษณะของการออกมาขู่หรือว่าหรือว่า โจมตีแล้วก็วิจารณ์มากกว่าครับ
แต่ก็ไม่ได้มีหลักประกันอะไรใช่ไหมครับว่าเมื่อทั้งฟินแลนด์กับสวีเดนเป็นสมาชิกนาโต้ปุ๊บแล้วจะไม่มีกองทัพนาโต้มาตั้งจะไม่มีโครงสร้างพื้นฐานทางการทหารมาลงเนี่ยครับ
มันไม่มีหลักประกันอะไรครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปห้ามนาโต้และฟินแลนด์ได้นะครับซึ่งถ้าถ้าถ้านาโต้จะทำก็ก็ทำได้อยู่แล้วเพราะว่าตามกฎของการเป็นสมาชิกนาโต้เนี่ยก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายกำลังทางการทหารในประเทศสมาชิกได้อิสระอยู่แล้วนะครับ
แล้วอาจารย์มองว่ามีโอกาสเขาจะเคลื่อนย้ายมาไหมฮะ
ผมคิดว่าน่าจะมีแล้วก็น่าจะเกิดขึ้นแน่นอนครับเพราะว่า
โอ้โห
สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่เอ่อเป็นการป้องปรามว่ารัสเซียจะขยาย มายึดในฟินแลนด์หรือนาหรือสวีเดนเพิ่มหรือเปล่าแต่ว่าในมุมของรัสเซียนะรัสเซียก็มองว่ามันเป็นการยั่วยุที่ทำให้รัสเซียเนี่ยมีมีการใช้ความรุนแรงมากขึ้นนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะมีแน่นอนโดยเฉพาะในประเทศสวีเดนเนี่ย ค่อนข้างจะมีความเป็นประเทศใหญ่ในกลุ่มประเทศสแกนดิเนเวียเนี่ย ก็ค่อนข้างจะมีมีเขาเรียกมีบาดหมางมีมีรอยแผลกับรัสเซียในอดีตมามานานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าสถานการณ์ทางรัสเซียทางเหนือเนี่ยก็น่าจะตึงเครียดเพิ่มขึ้นด้วยครับ
เอ๊ะเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นภาพเพิ่มขึ้นอาจารย์ครับในอดีตที่ผ่านมาโดยเฉพาะสามประเทศในทะเลบอลติกเนี่ยลัตเวียลิทัวเนียเอสโตเนียตอนที่มีการสมัครเข้าเป็นสมาชิกนาโต้แล้วตอนนั้นท่าทีรัสเซียต่อสามประเทศนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
คือตอนที่เอ่อลิทัวเนียและเอสโตเนียเขาเป็นสมาชิกนาโต้เนี่ยก็ ไม่ได้รัสเซียไม่ได้มีการออกมาต่อต้านรุนแรงมากนักนะครับเพราะว่าเราต้องต้องนำเรียนอย่างนี้ก่อนว่าสามประเทศนี้เนี่ยตั้งแต่ในยุคของสหภาพโซเวียตแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีความใกล้ชิดกับรัสเซียแต่เดิมอยู่แล้วนะครับแล้วตอนที่โซเวียตล่มสลายเนี่ย สามประเทศนี้เนี่ยก็ไม่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม ประเทศ ซี ไอ เอส นะครับหรือเครือรัฐเอกราชที่ที่แยกออกมาเนี่ยคือไม่ไม่ไม่ทำสังฆกรรมอะไรกับรัสเซียเลยแล้วก็รัสเซียเองก็ก็ไม่ไม่ไม่ได้มีศักยภาพมากพอนะช่วงเวลาก่อนหน้านี้นะครับคือไม่สามารถที่จะไปบังคับอะไรได้เพราะฉะนั้นเนี่ยรัสเซียก็ปล่อยผ่านแล้วก็มองว่าสามประเทศนี้เป็นประเทศเล็กๆไม่ได้มีบทบาทอะไรบ้างนักก็เลยไม่ได้สนใจมันจะต่างกับกรณีของยูเครนที่เป็นประเทศใหญ่และมีความใกล้ชิดทางทางภูมิศาสตร์ทางประวัติศาสตร์ทางวัฒนธรรมเลยเป็นสิ่งที่ที่รัสเซียยอมไม่ได้มันก็เลยมองคนละแบบกัน
อืม อืม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดชั่งน้ำหนักแล้วความเป็นกังวลของรัสเซียต่อการเข้าเป็นสมาชิกนาโต้สามประเทศมีน้อยมากเมื่อเทียบกับทั้งฟินแลนด์ที่เป็นประเทศใหญ่กับสวีเดนที่ก็ใหญ่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็คือน้อยน้อยกว่ามากครับเพราะว่าทั้งฟินแลนด์และสวีเดนเนี่ยเป็นประเทศที่มีการแชร์พื้นที่หรือพรมแดนติดกับรัสเซียเนี่ยเป็นพันกิโล ในขณะที่ลิทัวเนียและเอสโตเนียเนี่ยแค่นิดเดียวประมาณผมว่าไม่น่าจะเกิน
ครับ
สองร้อยกิโลโดยประมาณมันมันไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็เป็นประเทศที่ไม่ได้มีไม่ได้เป็นระบบที่เป็นไว้
อืม
ไว้โจมตีแต่เป็นลักษณะเป็นระบบป้องกันแต่ถ้าในลักษณะของฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนเนี่ยอาจจะเป็นในระบบของการพร้อมในการที่จะโจมตีรัสเซียได้ด้วยก็จะมีความกังวลมากกว่า
ครับถ้าเราดูจากแผนที่อาจารย์ครับเอาละพรมแดนของฟินแลนด์เนี่ยอยู่ติดประชิดกับทางรัสเซียยาวไกลเหลือเกิน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรขณะที่สวีเดนอาจจะไม่ได้มีพรมแดนทางแผ่นดินติดกันแต่ก็มีเกาะกอตแลนด์ที่อยู่ใกล้กันกับแผ่นดินของรัสเซียคาลินินกราด ในมุมมองของนาโต้ถ้าสมมุติจะมีการเคลื่อนย้ายกำลังพลหรือนำโครงสร้างพื้นฐานทางการทหารมาอาจารย์มองว่าเขาจะวางจุดไหนที่น่าจะไม่ทำให้รัสเซียมีความเป็นกังวลได้บ้างไหมฮะ
คือถ้าถ้าจะวางเนี่ยผมมองว่าฟินแลนด์เนี่ยก็ต้องต้องขยับเข้ามาวางใกล้ๆกับพรมแดนฟินแลนด์รัสเซียอยู่แล้วแหละ อันนี้เป็นสิ่งที่คิดว่านาโต้น่าจะต้องทำจริงๆเนี่ยสวีเดนเนี่ยเรามองไปเราอาจจะมองเห็นว่าสวีเดนอาจจะมีพรมแดนหรือว่ามีส่วนที่ใกล้เคียงกับรัสเซียแค่ฝั่งคาลินินกราดเท่านั้น แต่จริงๆถ้าเรามองในทะเลทะเลเหนือนะครับทะเลอาร์กติกข้างบนเนี่ย
ครับ
สวีเดนเป็นเป็นดินแดนที่มีติดกับ ทางทะเลเหนือของรัสเซียเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะตรงเป็นฐานทัพเรือของของรัสเซียที่อยู่ทางทะเลเหนือเนี่ยถือว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญไม่ว่าจะเป็นทั้งพลังงานทั้งน้ำมันทั้งก๊าซแล้วก็เขตการทหารของรัสเซียเนี่ยอยู่ทางทะเลเหนือทั้งหมด
อืม
ซึ่งถ้าเรามองในแผนที่จริงๆเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆเป็นโค้งเสี้ยวพระจันทร์อยู่ที่สวีเดนเนี่ยโค้งไปทางด้านบนนะครับ ตรงนั้นแหละครับก็จะเป็นอีกจุดยุทธศาสตร์สำคัญอีกจุดหนึ่งที่ผมมองว่าทางนาโต้น่าจะผลักดันให้ทางสวีเดนเนี่ย มีการตั้งฐานฐานที่มั่นของนาโต้ตรงนั้นด้วยเพื่อเป็นการสกัดกั้นรัสเซียครับ
ครับแต่ว่าเดิมทีทั้งสวีเดนก็ดีฟินแลนด์ก็ดีก็มีการร่วมซ้อมรบกับนาโต้อยู่แล้วมันมีความแตกต่างกันไหมฮะกับการเอาโครงสร้างพื้นฐานทางทหารมาลงเนี่ยครับ
เออมันจะแตกต่างในแง่ของการ implement หรือการนำไปปฏิบัตินะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนเป็นสมาชิกนาโต้ก็จะเป็นลักษณะของการการการซ้อมในเชิงยุทธวิธี แต่ว่าไม่มีจุดไม่มีกฎหมายหรือระเบียบที่สามารถรองรับว่าสามารถทำร่วมกันได้ในเวลามีสงครามจริงๆ ทีนี้เนี่ยพอมันเข้าไปเป็นสมาชิกนาโต้แล้วเนี่ยมันก็ตามหลักการเนี่ยมันก็บอกแล้วว่าเหมือนกับเป็นเรือนร่างเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเกิดปัญหาปัญหาประเด็นอะไรขึ้นในอนาคตที่เกี่ยวกับความมั่นคงเนี่ย คือถ้าฟินแลนด์หรือสวีเดนเจ็บด้วยเนี่ยก็เปรียบเสมือนนาโต้ทั้งหมดเจ็บด้วย เพราะฉะนั้นนาโต้ก็ต้องช่วยกันทั้งหมด โดยที่ไม่มีเงื่อนไขเรื่องของการเข้ามาแทรกแซงหรือว่าอะไรใดๆก่อนก่อนที่จะมีการลงนามในในเป็นสมาชิกนาโต้ครับ
ณขณะนี้ทั้งฟินแลนด์กับสวีเดนน่าจะสมัครเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ได้แบบผ่านฉลุยไหมครับหรืออาจจะมีการสะดุดในขั้นตอนไหนได้อีกบ้างหรือเปล่าครับ
ผมคิดว่าน่าจะผ่านฉลุยนะครับ เพราะว่าทั้งสองประเทศนี้เนี่ยมีความพร้อมทั้งในแง่ของการเมืองภายในประเทศเอง แล้วก็ความพร้อมในแง่ของการสนับสนุนจากประชาชนในพื้นที่ แล้วก็ในแง่ของเศรษฐกิจด้วยนะครับ ซึ่งก็จะต่างจากกรณีของยูเครนที่ค่อนข้างจะทำได้ลำบาก เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
นาโต้แล้วก็ สวีเดนและฟินแลนด์น่าจะเข้าได้ได้อย่าง ไม่มีปัญหาแล้วก็เร็วที่สุด เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางนาโต้เองก็ต้องการที่จะมีสมาชิกเพิ่มเพื่อที่จะเสริมกำลังให้กับตัวเองในกรณีของยูเครนด้วย แล้วก็ความมั่นคงของนาโต้ทั้งหมดนะครับ
แต่เห็นว่าขั้นตอนหนึ่งเหมือนกับว่าสมาชิกนาโต้เดิมก็ต้องให้การรับรองและเป็นเอกฉันท์ด้วยแล้วท่าทีตุรกีอาจารย์มองว่าเขาน่าจะคัดค้านในท้ายที่สุดไหมหรือว่าไม่ฮะ
ผมว่าตุรกีไม่น่าจะคัดค้านนะครับ หรือว่าถ้า worst case ที่สุดคือตุรกีแค่งดออกเสียง
อืม
เพื่อเป็นการเชิงเชิงสัญลักษณ์เท่านั้นว่าไม่ได้ไม่ได้คัดค้านแต่ก็ไม่ได้สนับสนุนนะครับ แต่ถ้าแต่ถ้าถามว่าถ้าตุรกีจะค้านไม่เข้าเนี่ย ตุรกีเองก็ต้องมีเหตุผลว่าไม่ให้เข้าเพราะอะไร ซึ่งซึ่งผมมองว่าน้ำหนักในการที่จะคัดค้านของตุรกีเนี่ยมันไม่มีเหตุที่ตุรกีจะทำได้แล้วออกมาดูดีหรือว่าส่งผลดีกับตุรกีมากนักเพราะฉะนั้นผมคิดว่ายังไงก็น่าจะจะผ่านได้โดยที่ไม่ได้ติดปัญหาอะไรนะครับ
ครับ เรื่องปัญหาชาวเคิร์ดสุดท้ายเดี๋ยวสหรัฐฟินแลนด์สวีเดนจะสามารถเกลี้ยกล่อมตุรกีได้อย่างนั้นเหรอฮะ
ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ที่ก็ทางนาโต้ก็พยายามที่จะเข้ามามีบทบาทอยู่เหมือนกันก็ถ้าสามารถทำได้ตุรกีก็ก็พร้อมที่จะเปิดเรื่องนี้เพราะว่าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลตุรกีเองก็ทุกๆยุคทุกสมัยเนี่ยก็ต้อง พยายามวางนโยบายให้ชัดเจนเกี่ยวกับประเด็นของชาวเคิร์ดนะครับ
แม้ว่าณขณะนี้เอาหลักการสมัครเข้าเป็นสมาชิกอาจจะยังไม่ถือว่าทั้งฟินแลนด์กับสวีเดนเป็นภัยคุกคามต่อรัสเซียแต่อนาคตอาจารย์มองว่ายังไงฮะ
คือจริงๆอ่ะรัสเซียมองว่ามันเป็นภัยคุกคามอยู่แล้วแหละแต่ว่าณปัจจุบันสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยรัสเซียก็ต้องรับสภาพถึงแม้ว่าจะไม่ชอบก็ตามเพราะว่า
ครับ
ด้วยด้วยกรณีของยูเครนเองเนี่ยที่มันยังคากันอยู่เนี่ยรัสเซียเองก็ไม่อยากเปิดศึกหลายด้านเพราะว่าถ้าไปไปมีการมีปะทะกับทางสวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์อีกเนี่ยก็กลายเป็นว่ารัสเซียเนี่ยมีคู่กรณีเยอะก็ยิ่งทำให้ตัวเองเนี่ยเพลี่ยงพล้ำแล้วก็ พ่ายแพ้ภายในที่สุดซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะอยู่ในมุมของสื่อทั่วโลกกำลังมองว่ารัสเซียกำลังเสียเปรียบหรือเปล่าแล้วก็กำลังจะพ่ายแพ้หรือเปล่าด้วยนะครับ
ครับเอาล่ะกลับมาที่วิกฤตเรื่องของรัสเซียกับยูเครนกันต่อโดยเฉพาะที่เมืองมาริอูโปนะครับล่าสุดเห็นมีรายงานข่าวว่าทหารยูเครนซึ่งอยู่ภายในโรงงานเหล็กอาซอฟสตอลในมาริอูโปออกมาประมาณสองร้อยกว่าคนจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นกับมาริอูโปครับอาจารย์
คือตอนนี้เนี่ยสิ่งที่รัฐบาลรัสเซียต้องทำให้เร็วที่สุดแล้วก็ต้องรีบทำแล้วก็คงวางแผนกันอยู่แล้วแหละก็คือในเรื่องของการทำยังไงก็ได้ที่จะสามารถครอบครองและควบคุมมาริอูโปได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่มีเรื่องของเอ่อ คนที่อยู่ในคนทหารยูเครนหรือว่าคนยูเครนที่อยู่ในโรงงานเหล็กเนี่ยมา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 เป็นตัวแปรที่ทำให้ รัฐบาลรัสเซียไม่มั่นใจว่าจะจะไงต่อเพราะเพราะว่าการที่ได้มาริอูโปโดยโดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะสามารถเชื่อมโยงกับ ลูฮันส์แล้วก็โดเนส
ครับ
แล้วก็มาริอูโปทั้งหมดให้เป็นเนื้อเดียวกันตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เป็นเนื้อเดียวกันอยู่มันก็เลยพยายามตรงนี้อยู่นะครับโดยรัฐบาลรัสเซียนะครับ
ครับ แล้วสถานะของเมืองอื่นๆที่รัสเซียเนี่ยน่าจะสามารถยึดครองได้แบบเป็นเสร็จเด็ดขาดแล้วมีเมืองไหนอีกบ้างไหมครับหรือส่วนใหญ่ยังก้ำกึ่งกันอยู่ฮะ
ผมมองว่าตอนนี้ภารกิจหลักก็คือต้องเอาสามเมืองนี้ให้ได้ก่อนไม่ว่าจะเป็นโดเนสลูฮันส์แล้วก็มาริอูโปก่อนซึ่งถ้าสามารถเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้เนี่ยรัสเซียก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าถึงตอนนั้นเนี่ยรัสเซียควรจะไปต่อหรือว่าควรจะจบไหมเพราะว่าความความเสียหายมันมีเยอะแล้วก็มีการลงทุนที่สูงเพราะฉะนั้นเนี่ยรัสเซียก็ต้องดูดูไปไปสักพักหนึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยรัสเซียเองก็ยอมรับตรงๆว่าอาจจะไม่มีเครื่องมือมากนักในการต่อต้านยูเครนที่ได้รับการสนับสนุนจากตะวันตกเพราะฉะนั้นเครื่องมือหนึ่งที่รัสเซียรอคอยอยู่ก็คือหน้าหนาวอีกหน้าหนาวหนึ่งที่กำลังจะมาครับผม
ครับ อาจารย์ยังคาดการณ์เหมือนที่เคยให้สัมภาษณ์กับผมว่าน่าจะยืดเยื้อไปถึงสิ้นปีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมองเลยว่ามันยังไม่มีทางลง ทางลงมันยังไม่เกิด
อืม
เพราะว่า ต่อให้รัสเซียได้มาริโอโปลไปเนี่ย มันก็ยังไม่ได้ไม่ไม่ได้มีทางลง คือคือทางลงที่ผมหมายถึงคือมันจะต้องเป็นการการยอมเจรจาจากทั้งยูเครนและรัสเซีย และก็โดยความเห็นชอบของชาติตะวันตก
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยสถานการณ์มันไม่ได้บังคับให้ให้แต่ละฝ่ายยินยอมเลย
อืม
ในเมื่อแต่ละฝ่ายไม่ไม่ไม่ยินยอมที่จะคุยเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่น่าจะจบ
อืม
แต่ละฝ่ายจะยินยอมคุยกันหรือเจรจากันก็ต่อเมื่อทุกฝ่ายได้รับความเดือดร้อน แล้วก็คิดว่าต้องหาทางออกเพื่อที่จะให้ให้ให้รอดพ้นให้ให้ไม่เจ็บตัวร่วมกันนะครับ
ครับเพราะตอนนี้แต่ละฝ่ายก็ยังมองว่าตัวเองได้เปรียบอยู่เพราะฉะนั้นการเจรจาก็จะยังคงเกิดขึ้นไม่ได้นะฮะก็ต้องสู้รบแบบนี้กันไปก่อนไปที่เรื่องของพลังงานบ้างอาจารย์ครับล่าสุดนี้มีรายงานข่าวว่าบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของยุโรปอาจจะเริ่มมีการทยอยจ่ายค่าพลังงานให้กับรัสเซียเป็นสกุลรูเบิล
ใช่ครับ ครับผม ครับ
แล้วก็จะเป็นการไม่ได้ขัดต่อมติจากที่ประชุมของสหภาพยุโรปด้วยอาจารย์มองว่าเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนฮะ
จริงๆ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงเลยครับ ที่ว่าทุกประเทศในยุโรปก็ต้องหาทางรอดเอาตัวรอดให้กับประชาชนของตัวเองนะครับ ที่กำลัง เดือดร้อนอยู่ในเรื่องของพลังงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยดีไม่ดีเนี่ยก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีการดำเนินการกันอยู่แล้วก็ได้ แต่อาจจะไม่ปรากฏในสื่อหรืออาจจะผ่านธนาคารผ่านธนาคารท้องถิ่นที่ที่เป็นโนเนมแต่ว่าใช้การ
อืม
ซื้อต่ออีกทอดหนึ่งผ่านธนาคารใหญ่แล้วก็ไปยังรัสเซียอย่างเงี้ยเขาก็จะมี step ของเขาอยู่ ซึ่งก็ก็อาจจะมีการทำอยู่แล้วด้วย แต่อาจจะไม่เปิดเผย ทีนี้เนี่ยพอมันมีการเห็นว่า
อืม
กระแสของยุโรปเองตอนนี้ก็ไม่ได้กดดันมากนักในเรื่องของพลังงานก็ก็เริ่มผ่อนปรนแล้วก็มีการซื้อมากขึ้นครับผม
ครับแสดงว่ามาตรการคว่ำบาตรเราไม่น่าจะได้เห็นการยกระดับอะไรเพิ่มเติมจากฝั่งยุโรปแล้วใช่ไหมครับ
การคว่ำบาตรเนี่ยจะมีผันแปรตามการแสดงของรัสเซีย ว่ารัสเซียมีความ aggressive มากน้อยแค่ไหนหรือก้าวร้าวมากน้อยแค่ไหน
ครับ
ถ้ารัสเซียมีความก้าวร้าวอยู่เนี่ยก็มาตรการชุดใหม่ๆก็จะเข้ามา แต่อย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าตอนนี้เนี่ยรัสเซียกำลังใช้เรื่องพลังงานนี่แหละเป็นเป็นแต้มต่อที่กำลังจะรอหนาวที่กำลังจะเข้ามาเพราะตอนนี้ยุโรปกำลังเป็นหน้าร้อนอากาศดีมากไม่ไม่หลักไม่ไม่หนาวนะครับ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวพอสักเข้าสักประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ยจะกลับมาอีกรอบหนึ่งซึ่งตอนนั้นนี่แหละผมกำลังจับตาดูว่าจะเป็นยังไงครับ
อืม พอเข้าสู่ปลายปีปุ๊บอำนาจการต่อรองก็จะเหวี่ยงกลับมาหารัสเซียอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับ ซึ่งซึ่งครั้งนั้นเนี่ยผมคิดว่ารัสเซียก็ต้องทำทำน่าจะทำด้วยรุนแรงมากกว่าเดิม อาจจะเป็นการตัดพลังงานแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดหรือแบบเป็นแบบว่าใช้วิธีการช็อกเลยนะครับทำให้ช็อกกันทั้งยุโรปอย่างเงี้ยเพื่อที่จะต้องจบให้ได้ภายในปีหน้าหนาวนี้นะครับ
อืม
เพราะถ้าถ้าไม่จบหน้าหนาวที่จะถึงแล้วก็ต้องรออีกปีนึงเนี่ยผมว่าระยะยาวรัสเซียมีแต่จะกำลังลดลงเรื่อยๆแล้วก็อาจจะแพ้สงครามได้ในที่สุด
ครับพูดถึงการคว่ำบาตรอาจารย์ครับมีอีกคู่หนึ่งที่อาจจะสามารถผ่อนคลายได้เพิ่มเติมนั่นคือฝั่งของสหรัฐกับเวเนซุเอลาเพราะสหรัฐตั้งใจว่าอยากจะให้เวเนซุเอลาส่งออกน้ำมันได้เพิ่มขึ้นเพื่อกดราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกอันนี้เขามีปัญหาอะไรกันอาจารย์พอทราบไหมฮะ
คือเวเนซุเอลากับอเมริกาเนี่ยเขามีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกันมานานแล้วนะครับก็หลักๆก็จะเป็นในเรื่องของประชาธิปไตยแล้วก็เผด็จการของเวเนซุเอลาที่ที่ถือว่าเป็นคู่ปรับของอเมริกาแล้วก็อยู่ใกล้อเมริกาแล้วก็ไม่ไม่ฟังในสิ่งที่อเมริกาเตือนโดยเฉพาะในเรื่องของประชาธิปไตยนะครับทีนี้เนี่ยนอกจากนี้เนี่ยเวเนซุเอลาเองก็เป็นชอบเป็นมิตรกับศัตรูกับอเมริกานะครับอันนี้ก็เลยเป็นเป็นเป็นสิ่งที่โดนโดนต่อต้านมาตลอดอย่างฮูโกชาเวสเนี่ยก็เรารู้ดีว่าประธานาธิบดีคนเก่าของเวเนซุเอลาเองก็เป็นคู่ปรับของสหรัฐมาทุกยุคทุกสมัยทีนี้เนี่ยเหตุการณ์มันเปลี่ยนก็คือเนื่องจากว่าพอรัสเซียเนี่ยไม่
อืม
support เรื่องพลังงานนั้นแล้วเนี่ยอเมริกาเองในฐานะที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังด้วยแล้วก็ช่วยยุโรปกับกับยูเครนด้วยเนี่ยก็ต้องหาแหล่งพลังงานใหม่เพื่อมา supply ให้กับหรือส่งมอบให้กับยุโรปแทนที่รัสเซีย ไม่ไม่ไม่ส่งให้นะครับ
ครับ
ก็พยายามต่อรองแล้วก็ผ่อนปลนหลายๆอย่างซึ่งถามว่ามันจะส่งผลไหมเนี่ยผมมองว่าก็อาจจะทำให้ยุโรปเนี่ยเข้าถึงพลังงานง่ายขึ้น แต่ไม่ได้หมายยืนยันว่าราคาที่เข้าถึงจะถูกกว่าของรัสเซียซึ่งผมมองว่าอาจจะแพงกว่าจะด้วยซ้ำแต่ก็ดีกว่าไม่มีพลังงานให้เลยนะครับ
อืม อืมครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการคนชนข่าวนะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับ